เฮ้ย รอดแล้วเว้ย
เฮ้ยช่วยด้วยจับเชือกจับเชือกจับเชือก ฮึบหมุนหมุน โอ้ยอย่า เอาไหมตกแล้วจะตกแล้วแป๊บนึง
พี่ผมจับอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหอันนี้เป็นเงื่อนรักนะฮะ แม่แล้วมีซาวคิมิโนโตะคิมิโนโตะ
แล้วอันนี้เราผูกแล้วเราช่วยอะไรกันได้บ้างในเงินเนี่ย
ก็อยู่ข้างๆก็พอแล้วครับ ชนะครับ เอ้า
อร่อยปะเอาผมด้วยเหรอ
มีสีนั่นน่ะมีสีนั่นน่ะ
เขียว
รู้ว่าอร่อย
รู้ว่ามันทานได้นะมันแบบเปรี้ยวๆหน่อย โอเคคล้ายๆมะยม
Y ซน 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 Y ซน